ยินดีต้อนรับสู่ CarViral HQ ช่องที่คุณจะได้รับข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ รีวิวรถรุ่นใหม่เปรียบเทียบรุ่นต่างๆ และอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวในโลกยานยนต์แบบครบจบในที่เดียว วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถ SUV รุ่นล่าสุดที่หลายคนรอคอยนี่คือ Toyota Highlander ปี 2026 ที่มาพร้อมดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและความสะดวกสบายรอบด้านสำหรับครอบครัวและการใช้งานทุกวัน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Toyota Highlander 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ที่กว้างขึ้น ไฟหน้าเลดแบบปรับอัตโนมัติช่วยเพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่ยามค่ำคืนอย่างปลอดภัย และกันชนหน้าดีไซน์สปอร์ตที่ผสมผสานความหรูหราและความดุดันได้อย่างลงตัว เส้นสายด้านข้างดูแข็งแกร่งโดดเด่นด้วยล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วแบบ diamond cut พร้อมกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และหลังคาพาโนรามิกซันรูฟที่เพิ่มความหรูหราให้กับรถรุ่นนี้ ด้านหลังของตัวรถมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์เฉียบคมสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 และปลายท่อไอเสียแบบคู่ที่เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถในทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสาร Toyota Highlander 2026 ได้รับการออกแบบให้หรูหราและกว้างขวาง เบาะนั่งหนังคุณภาพสูงพร้อมระบบปรับอุณหภูมิทั้งอุ่นและเย็นสำหรับเบาะหน้า หน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเครื่องเสียง JBL แบบพรีเมียมและแสงไฟ Ambient Light สร้างบรรยากาศผ่อนคลายตลอดการเดินทาง พื้นที่เบาะแถว 2 และแถว 3 กว้างขวาง เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่พร้อมช่อง USB สำหรับทุกที่นั่งระบบแอร์แบบ Tri-Zone Climate Control และระบบชาร์จไร้สายเพิ่มความสะดวกสบายทุกการเดินทาง ด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ Toyota Highlander 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2.4 ลิตรเทอร์โบที่ให้พละกำลังสูงสุด 265 แรงม้า และแรงบิด 310 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ขับขี่ได้ลื่นไหลและตอบสนองได้ดีเยี่ยม หากคุณต้องการความประหยัด Highlander ยังมีเวอร์ชันไฮบริดที่มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรผสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ให้กำลังรวมประมาณ 243 แรงม้า และประหยัดน้ำมันสูงถึง 35 ไมล์ต่อแกลลอน ประมาณ 14.8 กิโลเมตร ลิตร การขับขี่มีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหน้า FWD และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD พร้อมโหมดการขับขี่หลากหลายทั้ง Eco Normal Sport และ Snow ช่วยให้คุณควบคุมรถได้ดีในทุกสภาพถนน ด้านความปลอดภัยก็ไม่แพ้ใคร Toyota จัดเต็มด้วยแพ็กเกจ Toyota Safety Sense 3.0 ที่มีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินพร้อมตรวจจับคนเดินถนน กล้องรอบคัน 360 องศา ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยจอดและระบบจำป้ายจราจรอัตโนมัติ ความอเนกประสงค์ก็เป็นจุดเด่นของ Highlander เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเบาะแถวหลังที่พับแบนได้หมด เพิ่มพื้นที่สัมภาระ ฝาท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้า ที่เก็บของหลากหลาย ช่องต่อ USB-C รอบคันและระบบเปิดเครื่องยนต์จากแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนก็มีมาให้ครบ นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีล้ำสมัยอีกมากมาย เช่นระบบอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA Over the Air ระบบนำทางด้วยเสียง กระจกมองหลังแบบดิจิทัล และโปรไฟล์ผู้ใช้แบบปรับแต่งได้ ช่วยให้รถคันนี้พร้อมตอบโจทย์ทุกการใช้งาน Toyota Highlander 2026 คือ SUV ที่พร้อมให้คุณใช้งานได้ทุกวัน ทั้งในเมืองและเดินทางไกลมีทั้งความหรูหราความแรงความประหยัดและความปลอดภัยครบในคันเดียวเหมาะสำหรับทั้งครอบครัวและผู้ใช้ที่ต้องการรถที่มั่นใจได้ในระยะยาว แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Toyota Highlander รุ่นใหม่นี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม CarViralHQ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากเราทุกวันแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ